สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมคนเดิมเช่นเคยอีกแล้วนะครับผม ก็ทีนี้ผมจะมาลองดูกับแอป TikTok นะครับ แต่เพราะว่ามีคนนึงนะครับที่มีอะไรก็ส่งมาทุกทีนะครับผมถ้าไม่ว่าอะไรก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปในแอป TikTok นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปเลยครับผม เข้าไปแล้วนะครับ ก็จะได้ให้เหมือนเช่นเคยนะครับผมนี่เดี๋ยวผมเข้าไปแล้วผมมีอะไรส่งมามั่ง นั่นไงนั่นไงคุณผู้ชม มีคนส่งมาวิดีโอทั้งสองฝั่งแล้วครับถูกใจวิดีโอของคุณเป็นอะไรวะ10 25 17 นาทีนะครับผม นี่นะว่าแล้วก็ไม่เชื่อนะน่าจะเชื่อนะคุณผู้ชมที่ผมสังเกตเพราะว่ามีคนวิดีโอทั้งสองฝั่งก็มีคนชอบวิดีโอของพวกเรานะผม เดี๋ยวเรามาดูสามฝั่งนี้การลงติดตามแล้วก็57 เช่นเคยนะผมน่าจะที่ส่งมาแล้วผมแล้วก็ผู้ติดตามแล้วก็11นะครับผมหมายถึง11เท่านั้นนะผม แล้วก็ถูกใจแล้วก็846นะผมนี่โทษทีนะครับเพราะว่าเราต้องอัดคลิปตอน 10:30นะผมก็ที่ไม่พอใจนะครับนี่เพราะว่าก็ขอบคุณมากนะผมในการกด sub 25ครั้งนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมนี่ให้มีกำลังใจทุกคนด้วยนะครับผมนี่ก็จะได้ให้ทุกคนได้ดูนะครับผมทำไมช่องเราก็ทำเร็วจังนะคุณผู้ชมสาเหตุเพราะว่ามาถึง 25ผู้ติดตามในช่องผมด้วยนะครับ แต่เพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นช่องผมอ่ะถึงจะ 26 ถึงจะถึงใกล้ 27 ครั้งนะผมจะได้ไปร้อยความเสียเวลาทุกคนด้วยนะครับผมเฮ้ยอีกตัวเพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นช่องผมอ่ะถึงจะได้เป็นผู้ติดตามในช่องผมด้วยสาเหตุเพราะว่าช่องผมก็น่าจะครบดีนะผมไม่โม้นะครับคุณผู้ชม ผมไม่ได้จริงจังล้อเล่นนะครับ แต่ว่าทั้งสามคนก็ออกไปข้างนอกนะครับ เพราะว่าเราอยู่คนเดียวนะครับ เพราะว่าเราต้องอัดคลิปทุกวันนะครับผม เขาเพราะว่าวันไหนอ่ะ ถึงจะอัดคลิปนะครับ จะได้อัดคลิปจะเสียเวลานะครับผมจะได้ไม่รอให้เสียเวลานะครับ ก็แล้วก็ตัวก็วันอาทิตย์ก็อัดคลิปของมาเดอร์เซเบอร์เป็นตอนที่7นะครับผมก็ได้ไปถ้าว่าทั้งสองคนแล้วก็ไปเจอกับไอประตูอะไรก็จะเป็นไปเจอกับมาเดอร์คาลิเบอร์นะครับ ก็เจอไม่รู้ไอคนนั้นเป็นใครก็จะไรเวอร์มันเป็นใครแล้วก็วันเดอร์ไรบุ๊กก็ดาบอะไรก็มั่งแล้วผม แต่ต้องรอตอนที่7ก่อนตอนวันทุกวันอาทิตย์นะผม ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์จะได้มีกำลังใจทุกคนด้วยนะครับผม ขอสำหรับคลิปนี้ก็เจอคลิปต่อไปนะครับ ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ